กลับมานะคะ เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็เมื่อวานถามด้วยว่าแล้วยังมีคดีอะไรเหลืออยู่อีกบ้างนะคะ
ครับ
พี่อมรอ่ะก่อนหน้านี้เนี่ยคือแกไปร่วมชุมนุมกับกปปส.แต่อยู่ในส่วนของคปท.
ครับ
พี่อมรอ่ะโดนตัดสินจำคุกแต่เราลงอาญาแล้วก็อุทธรณ์มาสู้คดีอยู่นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ยังเหลือคดีสนามบินคดีสนามบินอยู่ เช่นเดียวกันพี่ชัยวัฒน์เนี่ยเหลือคดีสนามบินเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับในส่วน
ก็ต้องให้กำลังใจแกนนำทุกท่านนะ
ทั้งอาญาและแพ่งมาหรือว่าเฉพาะคดีแพ่ง
ดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันคุณโก้แต่แพ่งเนี่ยต้องเป็นแกนนำไงทั้งสองท่านเนี่ยไม่ได้เป็นในส่วนแกนนำแกนนำก็จะมีแพ่งด้วยอะไรด้วยเหมือนเป็นแนวร่วมอ่ะคุณโก้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับครับครับก็เดี๋ยวรอติดตามถ้ามีความคืบหน้าจะมารายงานให้ทราบเป็นระยะนะครับไปดูเรื่องของเนื้อหมูราคาแพงกันสักหน่อยเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลายท่านแซวว่ายังอยู่ในบังเกอร์นะยังอยู่ในถ้ำคือไม่ยอมออกมาสัมภาษณ์เองมอบหมายคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกสำนักนายกเนี่ยมาตอบคำถามสื่อมวลชนครับเรื่องของปัญหาสินค้าราคาแพงบอกว่านายกสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการแก้ปัญหาราคาสินค้าแพงทุกชนิดอย่างเป็นระบบและครบวงจรโดยกระทรวงพาณิชย์และก็หน่วยงานจะไปพิจารณาต้นทุนที่แท้จริงแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นระยะยาวพร้อมขอความร่วมมือภาคเอกชนไม่ให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนช่วงนี้ยืนยันใช้คำนี้เลยนะเรื่องหมูไม่สามารถล้มรัฐบาลได้
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อืม
หากใครวิเคราะห์เช่นนี้ย่อมไม่ใช่เรื่องจริง
อือฮึ
แต่รัฐบาลและทุกหน่วยงานต้องวิเคราะห์ข้อเท็จจริงไม่ใช่เอาประเด็นเหล่านี้มาสร้างประเด็นติดขัดสร้างปัญหาไปเรื่อยและนำมาเกี่ยวพันกัน ส่วนจะมีการคาดโทษอธิบดีกรมปศุสัตว์หรือไม่นายกให้มีการตรวจสอบก่อนเช่นเดียวกับการตรวจหนังสือจากสมาคมมหาวิทยาลัยเกษตรที่แจ้งว่ามีโรค ASF ในสุกรว่าให้ไปตรวจสอบจากอธิบดีกรมปศุสัตว์และรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อน นายกเป็นห่วงเรื่องราคาสินค้าโดยเฉพาะอาหารสดนะครับปรับตัวสูงขึ้นก็บอกว่าส่วนหนึ่งมาจากภาวะเงินเฟ้อกำชับกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหานอกจากนี้ก็ยังห่วงประชาชนไม่อยากให้มีการเอาเปรียบผู้บริโภคในเรื่องของการขายอาหารอาจจะมีปริมาณลดลงก็ฝากให้ดูแลเรื่องนี้ด้วย ฝากไปถึงหน่วยงานราชการติดตามการดำเนินงานในการใช้งบประมาณให้ความโปร่งใสมีประสิทธิภาพและก็ห่วงใยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ป้องกันโควิดรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความมั่นคงตามแนวชายแดนด้วยนะครับนอกจากนี้ก็บอกด้วยว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่ประชุมครม.อนุมัติงบกลางปี
ค่ะ
65 มาเป็นเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน574
อืม
ล้านบาทนะครับเพื่อป้องกันอหิวาแอฟริกาในสุกร และโรคระบาดร้ายแรงอื่นๆจ่ายเป็นค่าชดเชยราคาสุกรที่ถูกทำลายคุณผู้ชมฟังวันที่ดีๆนะชดเชยราคาสุกรที่ถูกทำลาย
ค่ะ
23 มีนาคมถึง 15 ตุลาคมปีที่แล้วนะครับเป็นการชดเชยตามพรบโรคระบาดสัตว์ปี
อืม ค่ะ
58 โดยการอนุมัติงบเนี่ยจะชดเชยในพื้นที่ 56 จังหวัดก็แบ่งเป็นแต่ละภาคก็ว่าไปนับรวมแล้วมีเกษตรกรได้รับปัญหานี้ 4,941 ราย มีสุกรเนี่ยที่เสียหายไป 159,400 กว่าตัว อันนี้แหละที่ผมให้ตั้งข้อสังเกตให้ดีๆ
อืม
เพราะว่าเมื่อวานอนุมัติงบกลางของปี 65 เพื่อชดเชยการทำลายสุกรปีที่แล้ว
ค่ะ
56 จังหวัด 100,000 เกือบ 160,000 ตัว หายไปขนาดนั้นเนี่ยกรมปศุสัตว์เพิ่งจะมายอมรับเมื่อวานว่า
อ่าฮะ
ASF มีจริง ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะครับ
แต่มีแค่ตัวอย่างเดียวด้วยคุณโก้309ตัวอย่างมีแค่ตัวอย่างเดียวด้วย
ตลกไหมล่ะ คุณธนกร
เดี๋ยวจะตั้งข้อสังเกตให้ดู
ครับ บอกด้วยว่ารัฐบาลเนี่ยดำเนินการอย่างจริงจังนะในการป้องกันและควบคุมโรคระบาดในสัตว์โดยเฉพาะอหิวาแอฟริกาในสุกร
ค่ะค่ะ อืม
African Swine Fever ASF นี่แหละโดยครม.ยกระดับเป็นวาระแห่งชาติตั้งแต่ปี
ค่ะ
62 ตลกไหมล่ะ
อืม
ยกระดับเป็นวาระแห่งชาติตั้งแต่ปี 62 แต่กรมปศุสัตว์ไม่เคยยอมรับเลยว่ามีการแพร่ระบาด รวมทั้งมีการสนับสนุนงบประมาณการวิจัยพัฒนาวัคซีนชดเชยเยียวยาเกษตรกรรายย่อยเจ้าของฟาร์มป้องกันควบคุมโรคนายกเน้นย้ำให้กระทรวงเกษตรไปดำเนินการตรวจสอบสำรวจโรคตามหลักวิชาการมาตรฐานสากลชี้แจงประชาชนโปร่งใสลดความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรเจ้าของฟาร์มผู้ค้ารายย่อยโดยเฉพาะผู้บริโภคในขณะนี้ให้ได้มากที่สุดครับ จำที่เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ได้ไหม
ค่ะ
ทางคณบดีของสัตวแพทย์ 14 สถาบันทำหนังสือแจ้งไปกรมปศุสัตว์ตั้งแต่ 7 ธันวาคมปีที่แล้ว
อืมอืมอืม
กรมปศุสัตว์เพิ่งจะมาตั้งกรรมการสอบเพิ่งจะไปตรวจตัวอย่างแล้วก็อย่างที่พี่พิมพ์บอกไปเมื่อสักครู่เพิ่งจะเจอ1ตัวอย่างจาก300กว่าตัวอย่างว่ามีเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
อหิวาแอฟริกาในสุกรครับ
เจอที่นครปฐมค่ะ ถ้าจำได้คุณโก้ปีที่แล้วเนี่ยประมาณเดือนธันวาคม ตอนนั้นเนี่ยที่ไต้หวันเขาตรวจเจอกุนเชียงบ้านเราว่ามันมีสะปนไอฮิวาหมู
ครับ
ปนไปด้วยเนี่ยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกคุณโก้ไปว่าย้อนไปเมื่อ6เดือนที่แล้วเนี่ยยุโรปเองเนี่ยเขาเจอเชื้อนี้ก่อนถูกไหมเพราะฉะนั้นเนื้อหมูเขาไม่ได้ราคาเลยเขาสั่งเนื้อหมูจากเอเชียก็คือจากเวียดนามแล้วก็จากประเทศไทย
ครับ
ว่ากันว่าเป็นปีที่เราส่งออกเนื้อหมูได้เยอะมาก ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเตือนมาแล้วล่ะว่าเอ้ยให้ระวังนะ ตอนนั้นเตือนตามแนวตะเข็บชายแดนก่อน ตั้งแต่เหนือจรดใต้แล้วนะคุณโก้มีการเตือนมา
ครับ
แต่ก็แบบตอนนั้นก็ปฏิเสธไป แล้วก็มีการทำลายหมูใช้คำว่าทำลายเพราะว่าเกิดโรคระบาด
ครับ
แต่ว่าที่ทำลายไปแล้วก็ไม่ได้เอามาตรวจสอบว่ามันเป็นโรคระบาดจากอะไร
เขาอ้างว่าเป็นอีกโรคหนึ่งไงเขาอ้างว่าเป็นอีกโรคหนึ่ง
ก็ต้องยอมรับว่า แต่ เขาก็ไม่ได้ยอมรับใดๆว่าเป็นอหิวาหมู เพราะว่าตอนนั้นก็มีการพยายามจะบอกเอ้ยมันน่าจะมีโน่นนั่นนี่แล้วนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเทียบกันกับตอนนั้นที่เราส่งออกหมูไปแล้วมันทำราคาได้ดีคุณโก้ประมาณ6เดือนที่แล้ว
ครับ
เวียดนามเนี่ยโต 300%นะ แล้วก็บ้านเราส่งออกหมูได้ดี ในขณะที่พอมันมีประเด็นมาครั้งนั้นปุ๊บเขาเตือนมาแล้วใดๆก็ตามเนี่ยจนณวันนี้เนี่ยหมูมันไม่พอ เราก็ไม่ได้ส่งออกแล้วไงคุณโก้ เพราะฉะนั้นจะประกาศไป
ครับ
มันจะไปมีผลอะไรอ่ะ คือถ้าประกาศไปให้ OIE ก็คือองค์การโรคระบาดของสุกรเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาก็จะขึ้นธงแดงประเทศที่ประกาศว่าเจอโรคระบาดอหิวาหมูเนี่ย แล้วก็จะต้องงดเว้นการนำเข้าการส่งออกเนื้อหมูไปต่างประเทศ ในสัตวแพทย์ท่านนึงบอกว่าดีไม่ดีเนี่ยนู่นนะคะเป็นปีหรืออาจจะถึงปีน่าจะแบบถ้าดีไม่ดีเลยก็คือถ้าแก้ไม่ได้เนี่ย70ถึง73เลยนะที่กว่าเราจะส่งออกไปได้
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันช่วงนั้นเราส่งออกไปแล้วไงคุณโก้เราทำกำไรไปแล้วหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้มีการประกาศว่า
ครับ
เราพบอหิวาหมู อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ครับ มาดูคำชี้แจงของอธิบดีกรมปศุสัตว์กันสักหน่อยนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตนะครับในฐานะประธานคณะทำงานด้านวิชาการป้องกันควบคุมและกำจัดโรค
ก็ ค่ะ ค่ะ
ASF บอกว่าตามที่มีการนำเสนอข่าวในสื่อออนไลน์บอกว่ามีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคนี้ทางท่านนายกและก็รัฐมนตรีเกษตรเนี่ยคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนสั่งการเร่งด่วนให้กรมปศุสัตว์ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงมีการตรวจสอบระยะหนึ่งอย่างไรก็ตามการตรวจสอบก็พูดเหมือนเดิมนะต้องไปตามหลักวิชาการได้มาตรฐานครบถ้วนละเอียดรอบคอบตามขั้นตอนกฎหมายไม่ปกปิดปิดบัง ไม่ได้นิ่งนอนใจมีสั่งการด่วนให้ชุดเฉพาะกิจไปตรวจสอบสภาวะของโรคระหว่างวันที่8ถึง9มกราคมไปเก็บตัวอย่าง10 ฟาร์ม305ตัวอย่างโรงฆ่าสัตว์2แห่ง4ตัวอย่างในวันที่8มกราคมที่ราชบุรีแล้วก็ไปเฝ้าระวังเก็บตัวอย่าง6ฟาร์ม196ตัวอย่างในวันที่9มกราคมที่นครปฐมนะครับ
ค่ะ
เพื่อเข้าไปสำรวจโรคและเก็บตัวอย่างเลือดสุกรที่ฟาร์มและจากบนพื้นผิวสัมผัสที่โรงฆ่าสัตว์ไปตรวจหาโรควิเคราะห์ที่สถาบันสุขภาพแห่งชาติขออภัยสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติที่เป็นห้องปฏิบัติการกรมปศุสัตว์
ค่ะ
ผลการวิเคราะห์309ตัวอย่างพบผลเป็นลบ308ตัวอย่างแต่พบเชื้ออหิวาแอฟริกาในสุกรเนี่ย1ตัวอย่างจากพื้นผิวสัมผัสที่โรงฆ่าสัตว์ที่นครปฐม สำหรับการดำเนินงานกรณีตรวจพบโรคในประเทศก็จะประกาศเป็นเขตโรคระบาดมีการควบคุมการเคลื่อนย้ายรัศมี5กิโลเมตรจากจุดที่พบ แต่นี่คือเขาพบแค่ที่เดียวไงแต่ก่อนหน้านี้คือตายกันไปนะฮะ56จังหวัดไงแสนกว่าตัวไงก็ยังบอกว่าแค่นั้นนะครับ
ค่ะ ยังไม่ได้พิสูจน์ตอนนั้นไง
สำหรับการดำเนินงานในพื้นที่อื่นที่ไม่อยู่ในรัศมีการควบคุมโรคการเคลื่อนย้ายสุกรทุกวัตถุประสงค์ต้องได้รับอนุญาตจากสัตวแพทย์คำนึงถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดรวมไปถึงการขออนุญาตนำสุกรมาเลี้ยงต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกันนะครับล่าสุดก็มีการประชุมกรรมการป้องกันควบคุมโรคทราบผลของการตรวจพบเชื้อ1ตัวอย่างยืนยันผลการตรวจห้องปฏิบัติการของสถาบันทั้งนี้ประสิทธิภาพในการป้องกันควบคุมโรคให้สงบโดยเร็วก็จะประกาศให้ประเทศไทยพบโรคนี้แล้วก็รายงานองค์การสุขภาพสัตว์โลกหรือว่า
ค่ะ
OIE ต่อไปแต่ก็นั่นแหละ14สถาบันทำหนังสือแจ้งว่าพบไปตั้งแต่7ธันวาคมปีที่แล้วแล้วท่าน
ค่ะ ก็มันเกี่ยวข้องกับการส่งออกไง น่าจะฟันธงแบบนี้ แล้วคนที่ต้องรับเละก็คืออธิบดีกรมปศุสัตว์นั่นแหละ เพราะว่ากรรมาธิการขนาดของพรรคประชาธิปัตย์นะคุณโก้ ก็จะเชิญมาสอบหน่อย แล้วก็พี่ศรีสุวรรณเนี่ยไปยื่นปปช.แล้ว กรณีที่รัฐปกปิดข้อมูลหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็รวมถึงฝ่ายค้านค่ะ เขาถ้าเปิดสภาเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะตั้งกระทู้สดแล้วให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรมาตอบหน่อยซิเพราะฉะนั้นก็จะเป็นปัญหาประเดประดังเข้ามา
ครับ
เช่นเดียวกันรอยเตอร์สมีการรายงานนะ
เดี๋ยวนิดนึงผมเอาข้อมูลให้ดูภาพหน้าหนึ่งผู้จัดการรายวันวันนี้นะครับคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณสสเพื่อไทยอันนี้ต้องให้เครดิตนะเพราะเป็นคนแรกๆที่ออกมาเปิดประเด็นเรื่องนี้แล้วเกาะติดต่อเนื่องเอาหลักฐานมาแสดงเลยว่ารัฐบาลมีการปกปิดเอาไว้กรณีโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร
ได้ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
พร้อมเรียกร้องให้มีการปลดผู้รับผิดชอบยืนยันว่าจะเอาเรื่องนี้เข้าสู่การอภิปรายแน่นอนนะครับคือคุณวิสุทธิ์เนี่ยแกบอกว่าแกไปคุยกับพวกระดับปฏิบัติการรู้มานานแล้วว่ามีโรคนี้มีเอกสารนี่แหละเอกสารภายในด้วย
อือฮึ
ว่ามีการแจ้งไปที่ส่วนกลางแล้ว
ค่ะ
แต่ส่วนกลางเนี่ยนิ่ง ไม่ทำอะไรเลย
อืม
เท่ากับว่าเข้าข่ายปกปิดหรือไม่อย่างไรเรื่องนี้เก้าอี้ร้อนกันหลายคนนะครับ
อืม อธิบดีกรมปศุสัตว์น่าจะหนักสุดนะดูทรงแล้ว
ครับ
อย่างไรก็ตามรอยเตอร์สมีการรายงานเข้ามานะคะว่าบ้านเราเนี่ยพบอหิวาแอฟริกาหมูในโรงเชือดนครปฐมนะคะท่ามกลางกระแสข่าวว่าเอ๊ะมีความพยายามจะ ปกปิดข่าวหรือเปล่าซึ่งรอยเตอร์สบอกว่านี่เป็นการยืนยันครั้งแรกนะเกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่ไทยในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยปฏิเสธ ถึงการระบาดระดับท้องถิ่นที่มันระบาดไปทั่วยุโรปแล้วก็เอเชียไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้แล้วก็สุกรเนี่ยตายไปหลายแสนตัวนะคะทั้งนี้ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แถลงว่าในเดือนที่ผ่านมาห้องแลบวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเนี่ยพบอหิวาแอฟริกาหมูในหมูที่ตายแล้วอันนี้ถือเป็นรายงานครั้งแรกในไทยโดยอธิบดีกรมปศุสัตว์ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่จะประกาศเขตโรคระบาดภายในรัศมี 5 กิโลเมตรจากตัวอย่างที่ถูกพบจำกัดการเคลื่อนย้ายสุกรแล้วก็พิจารณาฆ่าสุกรที่คาดว่าติดเชื้อรวมไปถึงจ่ายเงินเยียวยาให้กับฟาร์มหมูที่ได้รับผลกระทบด้วยค่ะ
ครับ
ส่วน
พาไปดูการ์ตูนสักหน่อยแล้วกันบัญชาคามินแต่ผมว่ารอบนี้เนี่ยกูว่าแล้วบัญชาคามินเขียนไม่ครบเท่าไหร่ น่าจะไม่ใช่แค่คนเดียวนะ
อ่าฮะ
นี่แหละเป็นภาพน่าจะเป็นแม่ค้าเขียงหมูนะครับ
อ่าฮะ
อยากได้ของถูกนี่ไงโลไม่ถึงบาท
อ่า
คุณผู้ชมอ่านป้ายเอาเองแล้วกันค่อนข้างแรงแต่ก็จริงไม่จริงต้องพิจารณานะ หลายคนบอกว่าอย่างที่คุณธนกรพูดเนี่ยเรื่องหมูล้มรัฐบาลไม่ได้หรอกรัฐบาลยังคงมั่นคงแข็งแรงเนี่ยบรรยากาศเลือก
ค่ะ อ่า อ่าอ่า
ตั้งซ่อมไปหาเสียงยังได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี
ค่ะ
มาดูคำเตือนของคนนี้ดีกว่าคุณเทพโพงามครับ
อ่า ค่ะ
เป็นตลกชื่อดังที่ตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็ไปทำเรื่องของขนมเปี๊ยะนะแล้วก็เคยมีประเด็นดราม่าก็ว่ากันไปยอมรับว่าเป็นกองเชียร์รัฐบาลที่สำคัญคนหนึ่งแต่ล่าสุด
ค่ะ อือฮึ อืมอืม
มีการออกมาตั้งคำถามถึงรัฐบาลเลยบอกว่า น้ำมันก็ขึ้นแก๊สก็ขึ้นแล้วยังไงผู้นำเขายังไงกันแน่ไม่เข้าใจ มั่นใจว่าเป็นคนที่ทำได้ของแบบนี้ไม่ยากเพียงแต่ต้องติดตามหมูแพงก็ติดตามช่วยอีกทางเราต้องช่วยทันควันถ้าปล่อยแช่ๆบางฝ่ายเขาดูจังหวะอยู่แล้วเดี๋ยวก็ซวยอีกทำไมขึ้นโดยรัฐบาลไม่รู้เรื่องหรือไม่เข้าใจตามสบายพวกเขาเลยหรือรัฐบาลเป็นตัวเชิดเฉยๆนายทุนพวกนี้คือเจ้าของประเทศใช่ไหมยังไงกันแน่ถ้าคนไทยเฉยๆแบบนี้ผมว่าเสร็จเขาแน่นะครับอันนี้ก็เป็นคำเตือนออกมานะบางช่วงบางตอนจริงๆพูดยาวกว่านี้ลองไปอ่านฉบับเต็มได้ในเว็บไซต์แล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ อาใช่ ค่ะยอดผู้ติดเชื้อมาแล้วนะคุณโก้วันนี้ 7,681 รายด้วยกันนะคะ
ครับ
เพิ่มขึ้นเล็กน้อยไหมเพิ่มขึ้นจากรายงานเมื่อวานเล็กน้อยเนาะ
เมื่อวาน 7,100
แล้วก็ วันนี้ 7,681 หายป่วย 3,350 แล้วก็เสียชีวิตไม่ค่อยดีคุณโก้22
ครับ ครับ
ราย
ครับ
นะคะก็ไม่ประมาทการ์ดไม่ตกนะ
ครับ
เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ